สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งการเฮ็ดที่ดักกุ้งดักซิวเนาะครับเนาะ เฮ็ดจากขวดพลาสติกนี่ละ พลาสติกของเฮาที่ขวดน้ำขวดนั้นที่เฮากินนี่ล่ะครับ นี่ มันเหลือแล้วก็ดีกว่าไปถิ่มซื่อๆครับ เอามาเฮ็ดที่ดักซิวดักกุ้งนี่ล่ะครับ มาเบิ่งเลยพี่น้องว่าเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดก็เฮ็ดง่ายๆครับ ขั้นตอนเนาะ บ่ได้ยุ่งยากหยังเลยครับนี่ เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เฮ็ดเสร็จแล้วเฮาก็สิพาเอาไปใส่ เอาไปดักกุ้งดักซิวเลยครับนี่ เฮ็ดให้เห็นเลยครับนี่ แบบง่ายๆนี่ ขั้นตอนก็บ่ได้ยุ่งยากหยังหรอกครับนี่ ทุกคนก็สามารถที่สิเฮ็ดได้เนาะครับนะ คันเบิ่งคลิปนี้จนจบแล้ว ผมรับรองเลยครับว่าทุกคนเฮ็ดได้ทุกคนเลยครับ
วันนี้นี่เข้าใส่ปะนะ
เอานี่
นี่แหละฉันเปลี่ยนใจเข้าไปต้มมีลงยูทูบก้นปูอีปูเลย
ก้นปูว่ะ
ก้นเบ้าก็แม่น
เบ้า
ก้นเบ้าเนี่ยแหละที่เห็น
เบ้าเบ้าเห็ด
รู้สึกว่ามันได้กินตำบักหุ่ง มันหลุดหุ่นเลย
ไปเฮ็ดงานมื้อนี้
นี่ นี่เฮ็ดแป๊บเดียว มันบ่ยากคือต้มกุ้ง อันนี้คันมีกุ้ง กุ้งกับข้าวเด้นี่
ก็สิเข้าเหมือนตอน
เข้าเบิด
กุ้งซิว
มันให้เข้าไปกินหัวอาหารแล้วเข้าเบิดแล้ว
แม่น เข้าฮอดปลาขี้เดิด เรียบร้อยละ ซ้ำเนี่ย
บัดนี้มันนี่เข้าใส่
ก็เข้านี่ ขึ้นมานี่เด้
มันบ่ออกว่ะ
คันออกมันสิได้ว่ะ
โอ้ย กูไปถามปัญญา
ขายเข้าค่อยออกมา
เออ ยังว่าดักมันกันออกสิได้วะ
เนี่ย มันเข้านี่แล้วของเอาน้ำใส่เนาะ
น้ำก็
น้ำใส่พอเพียง
ประมาณนี้ก็พอแล้วก็ปิด
แล้ววันนี้มันถือกินเนียนเข้านี่ขึ้นไป
เนียก็ใส่นี่น้ำ
ล้อมันก็
ใส่นี่น้ำ ล้อ
ขึ้นไปนี่ เข้ามานี่ก็เป็น
เอาน้ำใส่ให้มันลอยบ่
เออ
ครับนี่
วันนี้
สมมุติว่าเราใส่เงียแล้ว
มาครับมาพี่น้อง พาไปใส่ นี่ ใส่กุ้งใส่ซิวครับนี่ จากที่เฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เฮาก็สิลงไปใส่แล้วครับเนาะ
มือก็ไปเอาก้าซอยกับมี แล้วจบมาแล้วมือก็อยากเปียกซอยเรา
สาธิตการใส่ ปล่อยลอยเลยบ่นี่
ปล่อยลอยเลยครับ แต่ต้องมัดมันไว้ไว้มันลอยไปกลางน้ำก็พอ
อืม อ๋อ
โอ้เสือคือยาว
อ๋อเขาเสียบหลักไว้อยูนบ่นี่บ่เห็นออกไป
แม่นครับ
นึกว่าปล่อยเห็นไปนั่นเลย
ปล่อยมันเวลาเก็บจะเก็บ
โอ้โห
ปวดขาแหกขาเข้า หน่วยซิว
อืม
แต่มันมีกะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเลย
แม่นอยู่
ได้กินหัวอาหารกับเขาเลย
แต่กวาดมื้อนั้นโอ้ได้ปลาบ่สมซั่นดอก
ผสมอีหลี ถึงมันน้ำมันเลิกเนาะ
แม่นอยู่ ปลาข่อบ่คิดว่าสิได้นั่นพอเท่าใดดอก
แต่อยู่สาเพิ่งน่ะ ปลาคอตัวใหญ่เด้ลุง
อืม
เฮ็ดเอาคันได้เขียดน่ะเฮ็ดเบ็ดไป ปากไว้เลยผมว่านะเฮ็ดเงี้ยร้อย
กุ้งก็สิเข้าอยู่เดะแม่นบ่คันมีนะ
เข้า เข้าแน่อยู่
อืม
มันมีกุ้ง เป็นเขาเจ้าใส่กับมันเข้าอยู่ดิ ว่าแต่ขวดตัวนี้ อย่าเห็นหูใหญ่หลายคันหูใหญ่ตัวนี้มันสิหลุด
อ๋อเฮ็ดให้มันสิคับๆไว้
แม่นครับให้มันฟิตแน่เจาะหูให้มันน้อยกว่าปากขวดตัวนี้ ให้มันกาว่าล็อกข้อขวดมันน่ะ
อืมบ่ให้มันหลุด
แม่นครับ แต่ใส่ยามเว้นนั่นไว้โดนอยากสิตาย
อืม
บางคนใส่ยามคืน แต่สิมีบ่ปลาซิวอยู่นี่
จักย้านปลาอันนั้นกินหมด
ยังเป็นเงียบๆเนาะ
ปลาใหญ่กินเนาะ
ปลากระสูบแบบนี้เนาะ
แม่น
ต้องเฮ็ด เหงื่อลอยแล้วเนาะ คันจะเอาปากคอเนาะลุง
แม่นอยู่แต่ลุงมาสิบ่เคยได้เดี๋ยวนี้
นะ
เหยื่อลอยน่ะ
เป็นหยังก็ได้ เขียดนะ
เขียดน่ะติ
เขียดโม่ไอ้ปักเลยไอ้ อันนี้คือลอยบ่ดีอะ ว่าเขียดโม่นขนาดอยู่หน้ามันมีอยู่ตัวหนึ่งตัวเกือบโลล่ะ ผมใส่เขียดโม่ไว้เมื่อคืนบอกให้พ่อไปยามนะบ่ไปยามมันดึงจนเบ็ดขาดเอ็นเด้
โอ้ย
มัดอย่างดีพุ่นเดียว ยังขาดอยู่ เลยใส่ไว้ไหม
พามายามที่ใส่ปลาซิวไว้เนาะครับเนาะ ใส่ปลาซิวใส่กุ้งไว้เมื่อวานนี่ มื้อนี้ไว้คืนหนึ่งแล้วสิพามายามนะครับ มันสิได้ขนาดใด อันนี้ก็เป็นข้าวที่หยอดไว้เนาะครับเนาะ ก็ขึ้น ยาวเติบแล้วครับนี่ ให้เบิ่งครับที่เราหยอดข้าวไว้แล้ว นี่แหละครับ พาลงไปยามเนาะครับเนาะ ว่ามันถืกบ่ ใส่ไว้ก็ตอนบ่ายมื้อวานนี่แหละครับ โอ๊ย ตก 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 มีบ่น้อ โอ้ย บ่มีครับ หลังนี้บ่มี เดี๋ยวเราไปยามเบิ่งพุ้นครับ ว่ามันมีบ่ โอ้ย หลังนี้ก็บ่มีพี่น้อง หลังนี้ก็บ่มีครับ บ่ถืกเลย เอา สงสัยสิบ่มีปลามั้งนี่เนาะ บ่ถืกจักโตพี่น้อง สงสัยสิบ่มีปลามั้ง บ่มีปลาซิว เพราะว่าปลาใหญ่กินหมดครับ บ่มีปลาข่อปลานั่น ปลาซิวสิหายากครับ มันกินหมดครับ เนี่ยสาก็กว้างอยู่ ปลามีอยู่ครับในสานี่ แต่ว่าปลาซิวนี่ สงสัยสิถืกปลาใหญ่กินครับ พวกปลาข่อปลาดุกนี่ก็กินอยู่ครับ มันเป็นปลากินเนื้อ มันบ่แม่นปลาตะเพียนเนาะ ปลาตะเพียน ปลานิลนี่ค่อยบ่กินปลาซิวครับ พวกนี้มันเป็นปลากินพืช